ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมพาโชคนะคะเนาะค่ะมื้อนี้แอดกะได้เดินทางมาที่วัดปู่ใหญ่ไชยวานนะคะ หรือว่า ปู่หลบโพเนาะค่ะเนาะ กะมาตามต้องงวดค่ะเพองวดที่แรกที่แล้วเนาะค่ะเนาะปู่เพิ่นให้ลางมาเก้าสองเต็มๆเลยค่ะ กะบ่มี ว่ากลับเลยค่ะเนาะเก้าสองแบบเต็มๆเลยเนาะค่ะ ค่ะ แอดก็เลยมาตามต่องวดให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮานะคะที่ สำหรับผู้ที่ติดตามปู่ใหญ่ไชยวานเฮาอยู่เนาะค่ะเนาะหรือว่า เอฟ ซี ที่เขามาใหม่นะคะที่มารับแนวทางรับฟังแนวทางจากปู่ใหญ่ไชยวานเนาะค่ะเนาะ ค่ะเดี๋ยวแอดจะพาเขาไป ถามแนวทางกับปู่เพิ่นนะคะ ว่างวดนี้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้นะคะ ปู่เพิ่นจะมีแนวทางตัวใดตัวเด็ดตัวใดให้ฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาแน่เนาะค่ะเนาะ ค่ะก็ ก่อนจะเข้าไปนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะเด้อจะได้บ่พลาดกัน แจ้งเตือนข่าวมูลข่าวสารของทางช่องเนาะค่ะเนาะหรือแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะค่ะก็เข้าไป ติดตามแนวทางสอบถามแนวทางกับ ปู่ไชยวานปู่ใหญ่ไชยวานเฮาพร้อมๆกันเลยค่ะ ตามแอดมาเลยค่ะ
ค่ะ
จับคู่บ่ถือ
กรารนมัสการค่ะ
กราบนมัสการค่ะปู่
อืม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 
หมานบ่ค่ะปู่วันที่ผ่านมา
ได้อยู่ได้เลขล่างนั่นแหละ
ได้เหล็กล่างเนาะปู่เนาะ
อ๋อ
ให้ไปอหย่างสองสี่สองเก้าบ่เลขล่าง
จ้ะ
สองเก่าครับ
มันมันออกเก้าสอง
ค่ะ สองเก่ากับยังคะ
สองสี่
กับสองสี่
กับสี่อืม ซื้อกลับก็ได้ให้เก่าปู่
เอามันต้องกลับไว้เนี่ยซื้อบ่กลับบ่ได้ดอกซื้อเลข
ค่ะ ซื้อเลขบ่กลับตับแตกเนาะปู่
อืม
ให้บ้านเพิ่นสิมานหลายเนาะว่าปู่เลขสองคู่หนึ่งล่างก็ได้
บ่ได้ผู้ลางคนก็ซื้อก็บ่กลับ
อืมเอา
อืม
จังได
ตรง
มั่นใจคักเนาะปู่เนาะ
ก็ไปซื้อจังซั่นเออมันก็บ่ได้คือเก่าล่ะ
มั่นใจคักโพดเนาะปู่
อืม เอาเลขวันนี้มีนี่มันมีสิล่ะ สามห้าเจ็ดบน
สามห้าเจ็ดบนโอ้เลขเลขติดแม่นบ่นี่ปู่
มีมาตัวหนึ่ง มาตัวหนึ่ง
อืม
ๆสามห้า
สามมีสามหกสามแปด
อืมค่ะ
ตัวตัวเก่งมันตัวเลขหลักสามหามีหาศูนย์หาสองห้าหนึ่ง
ค่ะ
เจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดสอง
ค่ะ
ค่ะ
นั่นแหละเอาพิจารณาเอาโหลดว่าเอา
ค่ะ
นั่นเลขล่างให้เท่านั้นแหละสามคู่นั่น
โอ้ เลขล่างงามเลยปู่เนาะ
อืม
ปูปูมักตัวใดพิเศษวะนี่
มักสามหกกับสามเจ็ด
ค่ะ
บอกเออ
อ๋อ
คือปูอัน
เออ
นั่นเนาะเพิ่นก็มัก
เพิ่นเต้งใส่ตัวนี้ได้เนาะ
เด้หนูเล่งใส่ตัวสีหนูมักตัวนี้ปู
บ่เออมักตัวนั้นก็ซื้อเอา
<laughs>
เพิ่นเล่งใส่ตัวเดียวอันเนี้ย
อืม
เป็นเลขสูตรคำนวณเท่าเด็ก
ตัวมักเด้ปูตัวนี้
อืมอืมอืม
ตัวนี้ตัวหนูมักหนูก็เลยเล่งอยู่
มาตัวนั้นก็บ่จักแล้ว แต่ว่าซื้อเบิดทั้งสามคู่ซื้อแล้วล่ะซื้อแล้ว
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
ซื้อไปแล้วปูอันซื้อก็ซื้อมันเบิดแล้วมันจังว่านี่
อืมอืม
ฝัน
ตัวเก่งมันขีดไว้ให้ตัวสีแดงๆนั่นล่ะ
เอ่ออันนี้คือเน้นหนักอันนี้เป็นชุดบนเนาะปูนี่
ค่ะ
บนอย่างเดียวซุ่มที่ทั้งเทิงทั้งล่าง
ค่ะ
อืม
มีสามคู่เท่านั้นล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เลขบนมีหาเอาสามห้าเกียรติบ่ลดดอก ให้เก่งหาตัวมาใส่รถแต่บ่ซื้อใส่นี่บ่ได้กินล่ะบ่ได้ถือเลขล่ะ
อืม
สามห้าเจ็ดเนี่ยบ่
แม่นคือความปูว่าอีหลีได้เหล็กติดปูนี่
อืมอืม ย่านแต่จับคู่บ่ถือวันนี้ครับว่าจับบ่ผิดดอกวันนี้
อืม
แต่ว่า
วันที่ผ่านมาปูว่ามีอย่างมีหาหกเจ็ดมาค่ะ
ห้าหกเจ็ดเออ
ก็ยังมีหาเนาะปูเนาะ
ไม่หาเออหาหา
วันนี้มีสามมีหามีเจ็ด
อืม หลวงปู่ว่าเลขมันสิเป็นหากับเจ็ด
อืมวันนี้เนาะปูเหล็ก
งวดนี้บ่
อืม
บนเนาะ
ค่ะปู่
งวดนี้ล่ะหากับเจ็ดบนอย่างเดียวเด้
อ๋อค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะ
บนอย่างเดียว
เออมากไว้ตัวผมมากไว้ให้
อันนี้เหล็กติดนี่ปูว่าสี
เออติด
ปูมักหา
เออ
ห้า
อืมมีหามีเจ็ด
เออ นั่นเลข
ค่ะ ฟันบ่ปูงอ่ะนี่
ว่าฝันว่ามันยากแต่เขาเปิดเครื่องอยู่ละวัดคนกระตายบ่ฝันเถอะ
อืม
อ๋อ
ถ้า
ก็เลยพันฝัน
ถ้าเออมันบ่นิ่งคือจิตเฮาบ่นิ่งมันคืออยู่รำคาญกับเสียงเครื่องเขา
มันบ่นิ่ง ค่ะ ค่ะ
อืมแม่นอยู่ค่ะ
อืม
ก็สุงวดปูก็ยังว่าโอ้ปู
เลขล่างนี่เดี๋ยวพูดปูเน้น
ต้องฝันมันต้อง
ฝันดีปูวัน
สามหกกับสาม
มันต้อง
สามหก
เจ็ด
นิ่งๆตัวจิตเฮานิ่งๆตัวมันยังฝันเป็นเลขเป็นเบอร์
กับสามเจ็ด
ค่ะ
อืม
นั่นล่ะพิจารณาเอาเลขมีซั่นเลขล่างก็ให้สามคู่
ค่ะ
ค่ะ
มีสามหก สามเจ็ด สามแปด
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยผู้ใดมักตัวใดให้พิจารณาเอา
ค่ะ
ซื้อแล้วให้กลับตัวพร้อม
ค่ะ
ถ้าบ่กลับตัวบ่ได้
บ่กลับบ่ได้เนาะ
คือว่ากลับตับ
เออบ่ได้
ปูเนาะ
แตก
ถ้ารับเลขบนนี่
ซื้อบ่กลับกับแตกเต็มปู
เลขว่านี่ก็สิเป็นสามบนสามล่างก็บ่จักแล้ววะ เพราะมันเป็นออกมาสิเด้
แต่ว่า แม่นี่ได้ปูอั่นแต่ว่าอั่นที่หนูไปหาหลายๆสำนักเนาะมีแต่คนว่าคือปูเลย
อืม อืม อืม
เลขน่ะสิเป็นสามบนสามล่างไปสินะปู
นั่นแหละนั่นแหละนี่ผู้จับไว้ ถ้าซื้อเบิดมีสามหก สามเจ็ด สามแปด
ค่ะ
นี่เลขหลักสาม
ค่ะ
แต่ว่าสามมีเลขติดสามบนมีสามหก สามแปด
อืมมีสองตัว
เลขล่างมันมีสามหก สามเจ็ด สามแปดแต่นี่บัดนี้
อืมมีติดกัน
ค่ะ
มันอาจจะเป็นทั้งบนทั้งล่างก็ได้สามงวดนี้นะ
อืม
ถ้าสามประมาณคือหากับเจ็ดเลยแหละหลวงปู่วันมักหากับเจ็ดเลขบนเนี่ยเนี่ย
ค่ะ
อืม
หากับเจ็ดแต่มันอาจจะเป็น เป็นสามบนสามล่างก็เป็นได้วะ
ค่ะปู
ค่ะ
อืม ละผู้ติดตามผู้ที่ซื้อก็เบิ่งเอาพิจารณาเอารถ
ค่ะ
ถ้าบ่ติดเลขสามตัวนี่บ่ได้ถือบ่ถือเลขเลยไปบ่ซะง่ายรถนี่
ค่ะ
แต่บ่มีเลขสามตัวนี่ติดนี่
ค่ะ
บนเนาะค่ะ
อืมบนโดยเฉพาะบนเน้นบนเลยล่ะ
บน เน้นบนเลยนะคะ พี่น้องคัน
อืม
บ่มีติดสามหาเจ็ดบนนี่อย่าซื้อเป็นเด็ดขาดบ่ได้เงินนะคะเพราะว่าในในงวดที่ผ่านมาปูก็ให้หาหกเจ็ดแล้วพี่น้องปูก็ว่าคันบ่มีติดหาหกเจ็ดนี่อย่าซื้อเป็นเด็ดขาดบ่ได้เงินนะคะ
อืมบ่ซื้อบ่ได้เงินหรอก อืม อืม
ก็มีหาของปูติดมาแล้วพี่น้องเลขติดนี่สิมาตัวหนึงเนาะปู
อืมอืมอืมตัวเดียวคือเลขอยู่นี่บ่ไปน้ำกัน
ค่ะ
เลขสามห้าเจ็ดนี่มาตัวเดียว
อืมคือหาเจ็ดนี่ก็บ่มานํกัน
บ่ไปน้ำกัน บ่สามห้าสามเจ็ดนี่ก็
สามหาก็บ่มานํกันสามเจ็ดก็บ่มานํกัน
แต่ถ้ามันออกสามเจ็ดอาจจะเป็นได้แต่เป็นลางแต่มาน้ำกันได้
อ๋อค่ะ ค่ะ
อืม
ก็สิเป็นได้แค่ลางเนาะสามเจ็ดคันมานํกัน
เออเออนั่นแหละไอ้พิจารณาเบิ่งว่าไผมักตัวใดตัวใดก็
ค่ะ
ซื้อตัวใดแล้วก็ให้ให้กลับตัวไปพร้อมแล้วไปมันดีที่สุดเพื่อเป็นการบ่ประมาทเลข
ค่ะกลับ กลับนำเนาะปูเนาะ
ค่ะ
ถ้าบ่กลับนี่มันมีโอกาสได้มีโอกาสเสียถ้ากลับไว้มีโอกาสถือหลาย
จ้ะ
อืมเพราะว่าเฮาจะซื้อเลขบ่กลับมันคือการประมาทเลขตัว
อืม
ค่ะ
อืมแม่นค่ะปู
อืมอืมนั่นแหละ
ซื้อบ่กลับก็ประมาทเลข
คือเลขมันนึงคือกันเจ้าของมักสองสี่สองเก้าไปซื้อสองสี่สองเก้าไปได้หลาย
อืม
ตัวกลับมันรัดไว้บ่ทอแต่เด้บาดนี่
ค่ะ
ค่ะ
เอ้ยเสียเปรียบแล้วบาดนี่ว่า
ตัวกลับซื้อหน่อยๆติปู
เออมันก็ได้อยู่ดอกได้หกหมื่น
โอ
โว้
ถ้ามันอ้อกออกสองสี่สองเก้ามันก็ได้แสนอยู่นั่นแหล้ว
ว
ค่ะ
อืมมัน
ตัวกลับได้หกหมื่น
ได้น้อยๆเด้
เออ
โอ้ยได้น้อยบ่ปูเนี่ย
ขนาดได้หน่อยๆเอ้าอันนี้น้องเฮียสวัสดีปู
อืม
บ่รู้เด้อ
น็อตมันติ
ค่ะปู
มันหักเฮียอยู่รถละเฮียอยู่หนูก็เห็นทันแล้วบ่เฮียอยู่รถ
ตัวนี้ ตัวมันตี เฮียใส่หัวตะคิดหัวหัวตะเบิง
อืมต้องเสกเบิ่งตัวนั่นละพิจารณาเอาก็มีเท่านั้นละ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ก็บ่มักเว้าหลายปานใดดอกแต่คน
ค่ะ
คือว่าบ่มักเว้าหลาย
ผู้ใดที่เพิ่นติดตามปู่ก็สิฮู้เนาะปู่ปู่เว้าน้อยปู่บ่เว้าหลายเนาะพี่น้องก็คือ
อืมนี่ละ
มาฮอดปู่เก่าให้เบิ่งโลดจังซี่นะคะ
เออผู้ใหญ่ไชยวานเฮ็ดไว้แล้วเลขนี่
ค่ะ ปู่ไงใช่บ้าน
ค่ะ
ใครได้มักตัวใดก็ไปหาซื้อรถย่านมันซื้อบ่ได้อีก
ค่ะปู่
มันเป็นเลขกันน่ะ
แม่นอยู่ค่ะ ปู่ย่านแต่มันติดเลขกัน
อืมถือเลขกัน
ค่ะ
อืมอืม
ค่ะก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
อืม
ถ้ามักถ้าชอบก็ไว้ถ้าหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเนาะ
อืมผู้ใหญ่ไชยวานให้ทำนี่ละ
ค่ะ เลขปูนี่บ่พลาดเด้อพี่น้องนาเล่นนะคะเลข
ให้คู่เดียวบ่ได้ เลขติดนี่บ่พลาดดอกเลขติดนี่บ่พลาดดอก
เลขปูนี่
หรือไผมีตัวใดมีตัวเก่งเอามาใส่สามหาเกียรติรถบน
เนาะค่ะ ปูอืม
อ่าแต่ว่าตัวเลขเจ้าของเก่ง
เออเก่งตัวใดเอามาจับใส่แล้วเนาะปู
มาใส่เลย อืมจะใส่เลย
ได้แท้แน่นอนนะคะ
เลขอยู่นี่บ่หลุดดอกมาตัวหนึ่งบนเลยล่ะ
ค่ะ
ถ้ามันสิมามันสิมาลางมันสิมาบนตัวหนึ่งลางตัวหนึ่งรถ
ค่ะ
อืม
เลขอยู่นี่
ค่ะ
นี่แหละมันสิไปแต่ว่าบนนี่บ่หลุด
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
บนบ่พลาด
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะก็ขอบคุณปูหลายๆเด้อค่ะ ปูที่ฝากตอนแนวทางพี่น้อง
อืมอืม
เอฟ ซี เพิ่นเนาะค่ะปู
เออเออนั่นล่ะเอาพิจารณาเบิ่งรถ
ค่ะ
ค่ะ
เสียงท้ายพ่อ
สาธุปู
พ่อได้กินได้ท่าน
ค่ะ
ค่ะ
อย่าซื้อหวังรวยน้ำเลขน้ำเบอร์เด้อซื้อพ่อได้กินได้ท่าน
ค่
ค่ะ
เพราะว่ามันรวยบ่ได้ดอกกับของมันนี่ถ้ารวยบ่ได้มันรวยบ่ได้จังได๋มันออกอยู่เรื่อยแม่เลขแม่
ะ แม่นค่ะ
<laughs> ออกทุกนั่นเนาะทุกเดือนเดือนละสองเที่ยเนาะ
<laughs> ออกทุกเดือนละสองเที่ย
ค่ะปู
เออเออ
ปูเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ซื้อไปพอได้กินได้ซ่านพอได้ใส่ไปนี่
ค่ะ
ก็ดีแล้วละแต่มันถือกูวันได้กูวันมันดีแล้ว
ค่ะ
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 ก็ซื้อวังรวยบ่ได้มันสิบ่รวยมันสิทุกข์
ค่ะ
เป็นสั้นหลวงปู่ว่าบ่อยากให้ทุ่มบักน้อยบักใหญ่
<chuckles> ค่ะ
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 ซื้อก็พอได้ฟังพอได้กินได้ท่านไปสั่น
ค่ะ
อืมนั่นล่ะเอาเท่านั้นล่ะเด้อ
ค่ะ
ค่ะ สาธุค่
ค่ะ สาธุค่ะ
เออ
ะ
ปู่
พิจารณาเอาซั่นล่ะ
ค่ะ
ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางจากปู่ใหญ่ไชยวานเนาะค่ะเนาะจากงวดที่แล้วเขาตรงๆเลยเนาะค่ะสองเก้าเก้าสองเนาะค่ะเนาะค่ะงวดนี้ปู่คนก็เน้นให้นะคะ เด่นเด่นเนาะค่ะเนาะเลข เลขเลขมาเนาะค่ะเลขติดหรือเลขวิ่งหรือเลขว่าเลขเศร้าเมอยนี่แหละค่ะสามห้าเจ็ดเนาะค่ะ ที่เน้นๆก็คือหานะคะบนเนาะค่ะเนาะค่ะให้มาจับคู่ให้มาสามหก สามแปดห้าศูนย์ห้าสองนะคะห้าหนึ่งห้าแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดแปดแต่ทีวงกลมให้นะคะ คือตัวเน้นๆของปูนะคะเนาะส่วนล่างให้มาสามคู่แค่นั้นค่ะสามหกสามเจ็ดสามแปดนะคะเน้นๆกับสามหกกับสามเจ็ดเนาะค่ะ ค่ะก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะแคปหน้าจอไว้นะคะ เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ มักกะจัดคัดกะพานนะคะถ้าบ่มักกะปล่อยผ่านได้เลย หรือว่าถ้ามักกะจัดจวดจัดไปเลยค่ะ ค่ะ ส ค่ะแคปหน้าจอไว้นะคะ วิเคราะห์ดีๆก่อนการลงทุนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากพี่น้อง เอฟ ซี เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ จะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารข้อมูลของทางช่องเนาะค่ะเนาะหรือตัวดีตัวเด็ดแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องพิมพาโชคนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะค่ะฝากให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะคะโชคโชคมันหมานทุกคนรับทรัพย์รวยรวยทุกคนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ